ตอนนี้ลบ 0.9 นะครับ เยี่ยมมาก <laughs> ถ่ายวิดีโอ ไม่ต้องไปไกล สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โกเทมบะพรีเมียมเอาท์เลทนะฮะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมเอาท์เลทของสินค้ามีชื่อแบรนด์เนมมากมายนะครับ และตอนนี้ก็กำลังกลายเป็นตุ๊ดโง่ๆซึ่งตามหาร้านเลแบนไม่เจอ ต้องการแผนที่อย่างเร่งด่วน อยู่หน้าโรงแรมที่พักอาศัยนะครับ ซึ่งเป็นตอนกลางคืนแล้วก็จริงๆก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะฮะ อันนี้บรรยากาศรอบๆถ่ายให้ดูนะฮะ โอ้ยลมพัดมา ไม่หนาวเท่าไหร่เลยลมพัดมา โอเคครับ แล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากัน จบแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะ
ทำไมฉันล้มตลอดเลยล่ะ
อันนี้อัดวิดีโออยู่นะ เป็นไงบ้าง สนุกไหมคะ
สนุกครับ ถ่ายละ ถือกล้องมาเลย ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ ยาแก้ไอฮะเดี๋ยวเราจะมาลองยาแก้ไอสำหรับจากญี่ปุ่นนะฮะอันนี้เป็นยาพ่นนะฮะราคา 780 เยน ตกกี่บาทวะ
7 3 24
200 กว่าบาท โอ้ยแพงอะ แพงกว่าซื้อเมืองไทยอีก เดี๋ยวลองดูว่ายาพ่นราคา 200 กว่าบาทของ <laughs> ไม่หนาวกันเนาะ
ซูเปอร์แมนเขาทนได้สีทนได้อ่ะฉีดซิ
เก๋ไก่อะ
อ่ะฉีดซิ
เฮ้ยอร่อยวะ
เป็นไงรสชาติรสชาติดีไหม
หวานอะหวานหวานแล้วอร่อยอร่อยก็เป็นเหมือนยาแก้ไออะ อร่อยกว่ายาพ่นที่เคยซื้อเออเลิศอะ
หรอ เก๋ไก่สแลนแตน
โอเคขอบคุณครับ เยลลี่รสบลูเบอรี่ เดี๋ยวชิมให้ดู สีสวยนะ อร่อยอร่อย เดี๋ยวจะไปกินอีกชามตอนนี้ผมอยู่บนเรือโจรสลัดนะครับกำลังท่องเที่ยวอยู่บนทะเลสาบของญี่ปุ่น ซึ่งก็จำไม่ได้ว่าชื่อทะเลสาบอะไรแต่ยอมรับว่าตอนมินิทเนี้ยหนาวมาก ลมพัดมาแบบว่าหนาวที่สุด เดี๋ยวจะพาไปดูหัวหน้าโจรสลัดนะครับตาม
Lake Ashi is the crater lake of the Hakone volcanic mountains. Lake Ashi is 700 above sea level,
ลมพัดมาก
มือคนถ่ายอะแข็งแล้ว
kilometers and length of 6.6 kilometers. The average depth is 25 meters, and the deepest area is about 45 meters. Lake Ashi is clean water, so it never freezes over even in the winter. Lake Ashi is beautiful all year round.
เหมือนกับเราเป็นตัวละครในการ์ตูนเรื่อง One Piece นะฮะ
Green forest, autumn for its foliage, and also in winter for its dramatic snow scenery.
นี่คืออัดวิดีโอใช่ไหม เป็นยังไงบ้างครับคุณเอกพล
หนาวมากเลย
ตอนนี้หูจะหลุดแล้วค่ะ
นี่คือท่าหนาว นี่คือท่าหนาวเหรอ
หนาวหนาวแบบเซ็กซี่หนาว
แบะอกแบะอกด้วยหนาว นี่คือไข่ดำนะครับเป็นไข่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเชื่อว่าทานหนึ่งลูกจะอายุยืนอีก7 ปีนะฮะเดี๋ยวจะมาทาน ต่อต่อโอ้ยร้อนอ่ะ
สัมผัสกับหิมะ
เหี้ยร้อน
เปล่าคือแบบมีแต่
มีแต่อยู่บนพื้น
อยู่บนพื้นยังไม่เคยเห็นหิมะตก
เป็น ไข่ที่ต้มด้วยน้ำพุที่ทำมาจากเป็นกำมะถัน
เฮ้ยมันตกจริงๆ
แต่ข้างในมันจะเป็นสีขาว
ขี้เถ้าคุณแอนขี้เถ้าหรือเปล่า
หิมะ
อันนี้มึงได้อัพมั้งยังวะ
เฮ้ยรีบเหมือนที่น้องตาบอกเลยอะเออที่มันเป็นแฉกๆอะดี
โอ๊ยร้อน
เอายังพี่หมี
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
คล้ายๆไข่เห่าเลยอ่ะ
เอ๊ะหรือว่าไข่เห่า
มันหอมเนาะ
รสชาติเป็นยังไง
มันหอมกลิ่นควันกำมะถันนะ
กลิ่นควัน
ไม่แต่ถ้ายืนดม
เหม็นอย่างขี้
ยืนดมมันจะเหม็นนะ
เป็นรายการที่เฟกอ่ะ
อืม
อร่อยสร้างภาพไง
มันก็มีชื่อรายการ
มันมีชื่อรายการ
อันนี้คือกินท่ามกลางหิมะเลยใช่ไหมมึงได้ไปอัปเดต
ซึ่งมีคนติดตามอยู่
เดี๋ยวฉันเขากินหมดแล้วฉันยังไม่ได้กินเลยพอ พอแล้วนะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ราเมนนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นอยู่ที่ Tokyo พาไปดูข้างล่างนี่คือเราลงมาที่ชั้นใต้ดินชั้นที่3แล้วนะครับ เลิศปะ
ไฮโซ
ทำเป็นเมืองเลยอ่ะ
อ่ะ เมืองราเมงเหรอ
เฮ้ยแล้วแบบเหมือนอยู่ในหนังเรื่อง Always อ่ะดูดิดูฉากดูแบบ
อืม
ป้ายโฆษณาโน่นนั่นนี่ แล้วก็นี่โอ๊ยทำใจแอนหล่อนลงไป
ภูมิใจยัง บินข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาโยกใจแอน
ทำไมมันเงียบอ่ะ
มันจะพูดอะไรกับเธอเล่า
อุ้ยครับ
รู้สึกยังไง
โอ้ยฟินอ่ะ
ฮะ
ฟินมากอ่ะ
หรอ
ขอบคุณมากเลย
อ้าว
โอ้ กันดั้มเดอะเซ
ガンダム最終チェックのプログラム開始します。ホワイトベース加速しましたね。ああ、いよいよ最後の戦いだな。だから僕は
ガンダム進路クリア。どうぞ。
了解。ガンダム発進態勢に入ります。
นั่นไงหันหน้า
アムロ、ガンダム、行きます。ガンダムフロント Tokyo。
กันดั้มเป็นอัมพาตครึ่ง